สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค สูตรคำนวณมือนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สูตรคำนวณอันนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องละเมออีกแล้วแอดมิน โอ้ย นะคะ สูตรคำนวณมือนะคะ ก็เข้านะคะ94 94เข้าสั่น94ไม่เข้า10นะคะเข้า10 44นะคะ เสียดายนะคะเบิ้ลไม่ได้เอาโอ้ยเนาะ เข้าอยู่ล่างอย่างเดียวบนหลุดนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เราก็มารับชมของวันที่24กันเลยจ้า สำหรับชุดวีนนะคะ ก็จะมี 8 มี 1 มี 3 มี 4 มี 9 มี 5 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 3 นะคะ เราก็มาเจาะ4กันนะคะ ก็จะมี 4 1 4 3 48 49 นะคะ ส่วนเด่น 3 ก็จะมี 30 35 38 39 นะคะ ถ้ามี 39 นะคะ ก็จะมี 36 มาด้วยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 58 79 นะคะ 69 27 89 89 นี่ระวัง 86 ด้วยนะพี่น้อง แล้วก็ 23 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะมี 00 33 77 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 41 43 39 36 นะคะ แล้วก็จะเป็น 89 69 นะคะ สำหรับท่านใดอยากได้แนวทางธูปนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ 99 นะคะ ดอเด็กเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า